Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Hello, my little children. Welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher Pui. I hope you guys are very fine, and for me, I'm good. สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ Teacher หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะสำหรับตัว Teacher แล้ว Teacher สบายดีค่ะ These are vocabularies for today. เหล่านี้คือคำศัพท์สำหรับวันนี้ค่ะ Arrange Arrange จัดเรียง Ascending Ascending เรียงลำดับขึ้น หรือจากน้อยไปมาก Descending Descending จากมากไปน้อย Next Next ถัดไป Sequence Sequence ลำดับ From From จาก Ordering Ordering การจัดลำดับ Smallest Smallest น้อยที่สุด หรือเล็กที่สุด Greatest Greatest มากที่สุด Biggest Biggest ใหญ่ที่สุด หรือมากที่สุด Wrong Wrong ผิด หรือพลาด Right Right ถูกต้อง List List รายการ Caterpillar Caterpillar หนอนผีเสื้อ Body Body ร่างกาย Arranging Arranging การจัด Today we are going to learn about ordering numbers. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับตัวเลขหรือจำนวนกันนะคะ Let's have a game first. มาเล่นเกมกันก่อนนะคะ Here I have five L O L dolls. ตรงนี้ teacher มีตุ๊กตา L O L อยู่ ห้า ตัวนะคะ I want you to arrange the L O L dolls from the smallest to the biggest. Teacher อยากให้เด็กๆช่วยจัดเรียงตุ๊กตา L O L เหล่านี้จากตัวที่เล็กที่สุดไปยังตัวที่ใหญ่ที่สุด Look at the pictures properly. ดูรูปภาพให้ดีนะคะ What do you think is the smallest one? เด็กๆคิดว่าตัวไหนเป็นตัวที่เล็กที่สุดคะ Yes, the second picture. That is number one. ใช่แล้วค่ะ ตัวที่อยู่ในรูปภาพที่สองเป็นตัวที่เล็กที่สุด จึงจัดอยู่ในหมายเลขหนึ่งนะคะ So we are gonna put it right there. ดังนั้นเราจะนำมันมาวางไว้ตรงนี้นะคะ What do you think is the second one? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนเล็กเป็นลำดับที่สองคะ Yes, the fifth picture is the second one. ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กตาที่อยู่ในรูปภาพที่ห้าเล็กเป็นลำดับที่สอง What do you think is the next? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนจะอยู่ในลำดับถัดไปคะ Yes, it's the fourth. ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กตาที่อยู่ในลำดับที่สี่ Well, the next is the first. อืม ในลำดับถัดไป คือตุ๊กตาที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งนะคะ What do you think is the biggest one? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ Yes, right there, number three, in the middle. ใช่แล้วค่ะ ตัวที่อยู่ในหมายเลขที่สามตรงกลางนั่นเอง Now you look at the picture properly. It's already arranged from the smallest to the biggest. ทีนี้เด็กๆลองดูรูปภาพให้ดีๆอีกครั้งนะคะ ตุ๊กตา แอล โอ แอล ทั้งหมดของเรา ห้า ตัว ถูกจัดลำดับจากเล็กที่สุดไปหาใหญ่ที่สุดเรียบร้อยแล้ว So the arrangement is in ascending order. ดังนั้นเราเรียกการจัดลำดับนี้ว่า ascending. Okay, let's solve this one. โอเค เรามาลองทำข้อนี้กันนะคะ So arrange the birds from the biggest to the smallest. ดังนั้นเรามาจัดลำดับนกเหล่านี้จากตัวที่ใหญ่ที่สุดไปหาตัวที่เล็กที่สุดกันนะคะ What do you think is the biggest one? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ Yes, it is number two. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่สองนะคะ What do you think is the second one? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนใหญ่เป็นลำดับที่สองคะ Yes, it is number five. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่ห้านะคะ What do you think is the next? นักเรียนคิดว่านกตัวไหนใหญ่เป็นลำดับถัดไปคะ Yes, it is number one. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่หนึ่งนะคะ So the next is number four. ดังนั้นนกที่อยู่ในลำดับถัดไปจะเป็นนกที่อยู่ในหมายเลขสี่นะคะ What do you think is the smallest? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนเล็กที่สุดคะ Yes, obviously. Number three. ใช่แล้วค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเป็นนกที่อยู่ในหมายเลขที่สาม That is the smallest one. นั่นคือนกที่ตัวที่เล็กที่สุดค่ะ Now you look at the picture properly. It's already arranged from the biggest to the smallest. ตอนนี้เด็กๆลองดูรูปภาพให้ดีๆอีกครั้งนะคะ นกของเราทั้งหมด ห้า ตัวถูกจัดลำดับจากตัวที่ใหญ่ที่สุดไปหาตัวที่เล็กที่สุดเรียบร้อยแล้ว So the arrangement is in descending order. ดังนั้นเราจะเรียกการจัดลำดับนี้ว่า descending. Do you know what does ascending mean? เด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่า ascending หมายความว่าอะไร Look at the picture. ดูที่รูปภาพนะคะ Ascending is just like going up. Ascending เหมือนกับการเดินขึ้นบันได นั่นคือเราจะต้องเริ่มเดินจากชั้นที่อยู่ด้านล่างที่สุด ไปยังชั้นที่อยู่สูงกว่า Arranging numbers from the smallest to the greatest. นั่นคือ การจัดเรียงตัวเลขจากจำนวนที่น้อยที่สุดไปยังจำนวนที่มากที่สุด So what does descending mean? ดังนั้นคำว่า descending หมายความว่าอะไรคะ Look at the picture again. ดูที่รูปภาพอีกครั้งนะคะ Descending is just like going down. คำว่า descending ก็เหมือนกับการเดินลงบันได นั่นคือเราจะเริ่มเดินจากชั้นบนลงมายังชั้นล่าง Arranging numbers from the greatest to the smallest คือการจัดเรียงตัวเลขจากจำนวนที่มากที่สุดไปยังจำนวนที่น้อยที่สุด Now, let's arrange the numbers in ascending order. ตอนนี้นะคะ เรามาลองเรียงจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในลำดับจากน้อยไปหามากกันค่ะ Here we have five sets of number. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ What do you think it will come first? เด็กๆคิดว่าจำนวนใดจะมาอยู่ในลำดับที่หนึ่งกันคะ Yes, alright. fifty-two is the smallest. ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้ว จำนวน ห้าสิบสอง เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ The next number is four hundred and twelve. เลขที่อยู่ในลำดับถัดมานะคะ จะเป็นจำนวน สี่ร้อยสิบสอง And the third is five hundred and two. และจำนวนที่อยู่ในลำดับที่สามนะคะ จะเป็นจำนวน ห้าร้อยสอง The fourth is five hundred and twelve. และจำนวนที่อยู่ในลำดับที่สี่นะคะ จะเป็นจำนวน ห้าร้อยสิบสอง And the last one is five hundred and forty-one. So this is the greatest number. และจำนวนที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะ จะเป็นจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นจำนวนนี้จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ Let's arrange the numbers in descending order. มาเรียงจำนวนเหล่านี้ให้อยู่ในลำดับจากมากไปหาน้อยกันเถอะ Here we have five sets of number. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ What do you think it will come first? เด็กๆคิดว่าจำนวนใดจะมาอยู่ในลำดับที่หนึ่งกันคะ Right on. nine hundred and two is the greatest number. ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวน เก้าร้อยสอง เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุด The second is eight hundred and fifty-nine. จำนวนที่อยู่ในลำดับที่สองนะคะ จะเป็นจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า The third is eight hundred and five. จำนวนที่อยู่ในลำดับที่สามนะคะ จะเป็นจำนวน แปดร้อยห้า The fourth is eighty-five. จำนวนที่อยู่ในลำดับที่สี่นะคะ จะเป็นจำนวน แปดสิบห้า And the last one is fifty-nine. So this is the smallest number. และจำนวนที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะ จะเป็นจำนวน ห้าสิบเก้า ดังนั้นจำนวนนี้จะเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ Let's do it together. มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ We have already learned about ascending and descending order, so I hope that it's very clear for you. เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากและจากมากไปหาน้อยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้น teacher หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจ So let's help the caterpillar find its body by arranging this number in ascending order. ดังนั้นเรามาช่วยเจ้าหนอนผีเสื้อค้นหาลำตัวของมัน โดยการเรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปหามากกันเถอะ And these are parts of its body. และเหล่านี้คือชิ้นส่วนลำตัวของเจ้าหนอนนะคะ Okay, we have five sets of numbers. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ We are going to look for the easiest one. เราจะมองหาจำนวนที่ง่ายที่สุดกันก่อนนะคะ That is eighty-seven in the pink color. นั่นก็คือจำนวน แปดสิบเจ็ด ที่อยู่ในสีชมพูนะคะ So it is the smallest. ดังนั้นมันคือจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด The second color is yellow. That is two hundred twenty-three. สีที่อยู่ในลำดับที่สองนะคะ นั่นก็คือสีเหลือง คือจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม The third color is blue. สีที่อยู่ในลำดับที่สามนะคะ นั่นก็คือสีฟ้า That is two hundred eighty-seven. นั่นก็คือจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด The next color is orange. That is four hundred three. สีที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ นั่นก็คือสีส้ม จำนวน สี่ร้อยสาม The last color is purple. และสีสุดท้ายนั่นก็คือสีม่วง That is four hundred and twenty-three. นั่นก็คือจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม So it is the greatest number. ดังนั้นมันคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุด Now, let's help the caterpillar find its body again by arranging this number in descending order. มาช่วยเจ้าหนอนผีเสื้อค้นหาลำตัวของมันอีกครั้ง โดยการเรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากมากไปหาน้อยกันเถอะ These are parts of its body. เหล่านี้คือชิ้นส่วนของลำตัวเจ้าหนอนค่ะ Okay, we have five sets of numbers. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ The first color is pink. That is eight hundred and fifty-six. สีที่อยู่ในลำดับแรกนะคะ นั่นก็คือสีชมพู จำนวน แปดร้อยห้าสิบหก So it is the greatest number. ดังนั้นมันคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ The second color is yellow. That is five hundred and ninety-six. สีที่อยู่ในลำดับที่สองนะคะ นั่นก็คือสีเหลือง จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหก The third color is blue. สีที่อยู่ในลำดับที่สามนะคะ นั่นก็คือสีฟ้า That is five hundred and sixty-nine. จำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้า The next color is green. สีที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ นั่นก็คือสีเขียว That is five hundred and nine. นั่นก็คือจำนวน ห้าร้อยเก้า And the last color is purple. และสีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีม่วง That is one hundred. นั่นก็คือจำนวน หนึ่งร้อย So it is a smallest number. แสดงว่า หนึ่งร้อย นี้เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด It's time to do homework. ถึงเวลาทำการบ้านแล้วค่ะ Exercise I. Arrange the numbers in ascending order. แบบฝึกหัด I ให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปแบบจากน้อยไปหามาก Exercise J. Arrange the numbers in descending order. แบบฝึกหัด J ให้เด็กๆเรียงจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปแบบจากมากไปหาน้อย It's time to say goodbye again. Thanks for watching. ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม See you again next time. Goodbye.